นอกเหนือจากกระจกเงาและกระจกเคลือบสี มีกระจกอะไรบ้างที่สามารถนำมาตกแต่งผนังเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้เราขอมานำเสนอตัวนี้เลย กระจกพิมพ์ลายนะครับ วิธีการทำเนี่ยเราจะพิมพ์ลายบนด้านหลังกระจก หลังจากนั้นเราจะมีกระจกอีกหนึ่งชั้นมาประกบเพื่อทำลามิเนตให้สีเนี่ยมันคงทนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ยาวมากขึ้นนะครับ อันนี้เรามีตัวอย่างที่เราสเปคงานไว้ให้กับทางลูกค้าเนี่ยมาให้ชม สามารถออกแบบเป็นลวดลายอะไรก็ได้ อย่างเช่นจะเอาเป็นรูปหน้าเราไปใส่ก็ได้ อยากบางคนชอบรถยนต์อาจจะเอาเป็นรูปรถ หรือบางคนอยากแต่งแนวสไตล์หินอ่อน แต่ไปหาลายหินจริงที่มันชอบไม่ได้เนี่ย เราก็สามารถเลือกเป็นลายหินอ่อน ที่เป็น book match แบบที่เราชอบได้ ก็คือสามารถพิมพ์ลงหลังกระจกได้เลย อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นลายมังกรมาให้ดูเกล็ดมังกรใกล้ๆเห็นไหมงานออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับ สวยเลย อันนี้ก็จะเป็นลายปลาคาร์ฟเนี่ยเดี๋ยวให้ดูลายปลาคาร์ฟใกล้ๆเห็นไหม มิติมันสวยมากเลยนะ อย่างบางคนชอบเป็นลายกราฟฟิตี้ลายการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยสายเกมเมอร์ที่ชอบลายกราฟฟิตี้เท่ๆหน่อยก็สามารถผลิตได้หมดเลยทุกลายนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักมาทางเพจตรงลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือทาง inbox ของทางร้านได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ